สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel พี่น้องค่ะ
Sabadika.
<laughs> มาเดินเล่นที่ parc parc national parc
Parc public.
Parc public คือเอ่อมันเป็นสวนหลวงเนาะสวนหลวงถ้าเป็นแปลเป็นภาษาไทยเนาะค่ะเนาะมาย่างเล่นค่ะ พี่นี่สิพาไปเที่ยว อ่า สะพาน เอาถือเอาที่รัก ถือได้บ่
Hmm.
Pas bouger อะ
Ouais, je pense, je sais pas.
Comme ci comme ça patati patata ว่าผมนี่
Mhm.
Comme ça bien.
On va prendre le pont déjà.
ว่าพังหรือป้อง
Mhm.
ว่าวัวหรือปอง หรือปองคือคือสะพานพี่น้อง หรือป้องคือสะพานค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่แฟนพี่นี่แต่งตัววัยรุ่นวัยรุ่นพี่น้อง เบิ่งด้วยขากางเกงเพิ่น Lui il est jeune dans la tête นี่เลย โอ้ยใส่ casquette พร้อม ใส่หมวกพร้อม ใส่รองเท้าเดฟพุ่นเด้รองเท้าเออกางเกงเดฟพุ่นเด้พี่น้องค่ะวัยรุ่นขนาดเลย พี่นี่ละอาย อายอาย สิพาไปย่างสะพานที่เพิ่นนั่นสร้างขึ้นมาให้คนให้คนนั่นอุ้ย Pourquoi c'est fermé?
Non, je pense pas. Pour pas que les vélos ils passent, mais faites dans, tourne dans l'autre sens.
เดินได้ไหมคะนี่
Non, non, mais il, il sait pas, il s'en fout. Non, non, viens, viens seulement, viens seulement.
สร้างเมื่อ นี่สะพานเดียวกันหันหลังกันที่รักค่ะที่รักก็ต้องอะต้อง นี่ ตอนนี้กี่โมงคะเนี่ยห้าโมงหรือเปล่าสี่โมงเนาะ Quatre heures เนาะ
Mhm. C'est joli, hein?
อ่า อ่า Tu m'aimes tout toute la vie?
Oui.
หอมแก้มสิ
Mhm.
Bisous <laughs> ถ้าฮักข่อยหอมแก้มด้วยสนุกบ่ฮักเมียสิฮักไผเนาะพี่น้องค่ะ มันเป็น อ่าน่ากลัวค่ะ พี่น้องมันเป็นบุบปับบุบปับผู้ใดมาเมืองเลยก็สิได้มาย่างอยู่เนาะพี่นี่มาครั้งแรกได้เมืองเลยนี่ แต่ว่าน้องสาวพี่นี่เพิ่นมาเรียนมันวิทยาลัยครูอยู่นี่ Non elle vient ici à l'école pour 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 faire pour faire le maîtresse.
Ah, d'accord.
อืม Non.
Ah, ok, elle est venue apprendre ici.
Mhm.
Ouais, ouais.
Et puis moi je payais un peu pour elle.
Mhm.
น้องสาวของพี่นี่มาเรียนอยู่นี่ล่ะ อ่า เรียนวิทยาลัย อ่า ครูวิทยาลัยครูค่ะพี่น้อง Il veut pas le chien qui mange ou pas?
Plutôt les vélos ou les motos ou ce genre de trucs.
Ah.
Et les chiens, ils arrivent quand même à monter. C'est dur. Pas de sable.
On va voir là s'il y a quelque chose.
Ouais, ouais, on va en promener.
Moi, je, je fais photo quand même.
Ouais.
พญานาค เห็นบ่คะ Tu peux faire photo?
Là, je peux faire une, euh, un film Lovely euh, l'œil.
เลยเหรอ Lovely เลยเหรอ
Ouais.
เลย อยู่ที่ข้างถนนเด้อพี่น้องคะ นั่นเด้ตัวนั่นนะ Ça c'est le statue origine de โอ้ นี่คือ นาคา นาค
Mhm.
แล้วก็
Naga.
แล้วก็ตัวไอ้นี่ ผีตาโถน Ça c'est origine de เลยอ่ะ
Ouais, ouais, on dirait, ouais. Les masques.
Masque.
Ouais.
Lovely เลยค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษา เลย ไอ้นี่แม่น้ำอะไร ฮะ สลิดีเบรีเฟกวะ
Ah.
แม่เอ่อ river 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 เลยเหรอ
Une, euh, une rivière, ouais, ouais. Je sais pas ce que c'est. C'est bizarre comment ça fait qu'on a un rond comme ça. Je sais pas s'ils ont fait ça, s'ils ont creusé ou quoi.
Moi, je crois pas.
Non. Ah, c'est assez spécial.
บุบบับบุบบับบ่พี่น้อง
C'est assez spécial.
Ça, c'est joli, ces, ces petites maisons au bord de l'eau. C'est sympa.
<laughs> Oui, je suis jamais, <laughs> jamais bien comme il faut.
Mhm.
<laughs>
Ah ouais, c'est parce qu'on n'a pas la même grandeur, hein, c'est pour ça. <clears throat>
ในสถานการณ์โควิดค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> บางคนก็ใส่แมส บางคนก็ไม่ใส่เป็นเรื่องธรรมดา แฟนสามี สามีของพี่นี่ก็บ่ใส่แต่พี่นี่ก็ใส่อยู่จ้ะ ใส่เป็นบางครั้ง หลังจากนี้ก็สิไปกินข้าวที่โรงแรม
Mhm.
เดินเล่น
Oh, c'est joli alors le parc.
แฟนพี่นี่ว่าสวย มันเป็น มันเป็นอัน
C'est grand.
สนาม สนามหลวงนั่นแหละ สนามคนเดินเล่นน่ะน่ะ จังสี่ดีกว่าฮะเจีย Pas trop bouché. Fais comme ça, un peu. เออ อย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> Pas facile, hein?
Ben, on voit la main qui tient le, le truc, donc euh, voilà.
<laughs> Si tu veux pas ça, ça tient, tu fais comme ça. Hmm.
Ouais, pour toi ça va, parce que t'es- ouais, ben alors ça va alors.
Bonne taille.
Mhm.
<laughs> พากันย่างเล่นจักหน่อยจักหน่อยเข้าโรงแรมกินข้าวแล้วก็นอนเท่าละพี่น้องค่ะ จักหน่อยกินข้าวแล้วก็นอนค่ะ พรุ่งนี้ตื่นแต่เราไปกี่โมงที่รักดูมา เจ๊เหลือ
Comment?
เจ๊เหลือองว่าดูมา On continue la route.
On va partir le matin.
Quelle heure à peu près?
Ben, ça- le petit déjeuner, ça à partir de six heures du matin.
อ่าฮะ ตื่นเช้าพรุ่งนี้หกโมงเช้าอาหารเช้าเริ่มเริ่มทำหกโมงเช้าค่ะ <laughs> ของโรงแรม นั่นก็เป็นน้ำ นั่นเห็นบ่ค่ะพี่น้าเป็นน้ำ ลาดูโล
Ouais,
On va dans le cabane là.
ouais, ouais.
ศาลากลางน้ำค่ะ เจ้าเมียจะเข้าว่าไฟออกพอดี Panneau solaire ไฟกำลังขึ้นมาพอดี จะมืดพอดีค่ะพี่น้องจักโมงแล้วตอนนี้ Quelle heure จ้ามอง
C'est cinq heures trente.
หกห้าโมงครึ่งค่ะพี่น้อง ห้าโมงครึ่งห้าโมงเงินห้าโมงแลง Après on va faire le tour ou bien on va faire tourner?
On va faire le tour.
อ่าเดินเดินเดินต่อไปแล้วก็ไปออกไปหาโรงแรมแล้วก็ ก็ไปเข้าเข้าห้องอันโรงแรมแล้วก็ ไปเตรียมตัวออกมากินข้าวค่ะ แฟนพี่นี่บ่กินข้าวทางนอกเด้มื้อนี้เพิ่นสิกินข้าวอยู่โรงแรมเพิ่นว่า สิแซ่บส่ำใดเพิ่นคืออยากกินแท้เพิ่นอยากกินอันมันสิมีไวน์ให้ให้จิบนำเด้พี่นี่แฟนพี่นี่ก็สิเอาไวน์นำ ขวดหนึ่งพี่นี่ก็สิได้จิบไวน์ตัวมื้อแลงพี่น้องค่ะ เบิ่งอันเบิ่งพี่นี่กินไวน์แล้วสิเป็นจั่งใด <laughs> ค่ะพี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปการเดินเที่ยวของอยู่อยู่สนามอ่าธรรมชาติของอันจังหวัดเลยเนาะค่ะเนาะ จ้า Parc Parc อ่า naturel คือ อ่าสนามธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye, Kat.